อุ้ยไอเหลนหน้าไม้ตลก หน้าไม้ตลก
เอามือกดไว้
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแอลแซงแมลงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากันแบบรวดเร็วเพราะว่าเนื่องจากอันนี้ตากล้องเป็นคุณแหลนนะคะเจมภารกิจรัดตัวนะคะก็เลยเป็นคุณแหลนวันนี้เราจะมาประกอบของที่เราซื้อกันมานานแล้วคุณแหลน
ตั้งแต่
หูนานอะเป็นเดือนอะก็คือเดนมันคืออะไรนะมันเป็นงานเกี่ยวกับอวกาศกับไดโนเสาร์ตอนนั้นน่ะเนาะเราก็ไปตื่นเต้นกันอยู่ในห้างแล้วก็ซื้อมา
มันมีแบบบอลลูนลูกจรวด
บอลลูนใช่ที่ฟิลซึ่งถ้าตอนนี้ก็คือไม่สามารถซื้อตามกันได้แล้วเพราะว่างานน่าจะหมดไปแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาประกอบยานอวกาศนะฮะแล้วก็อะไรไม่รู้ในลูกเนี้ยไม่เคยแกะเลยด้วยนานมากแล้วว่ามันเป็นเหมือน
กล่องสุ่มไหมลูกสุ่มปะ
ลูกสุ่มอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้คลิปจะผ่านไปด้วยดีหรือเปล่าแต่เราจะมาเริ่มจากอันนี้อันง่ายๆง่ายไหม
ง่าย ง่ายจริงเปล่า หรอ
<laughs> เราไม่รู้เลยว่าเนี่ยเรากำลังประกอบกี่อันหรืออันเดียวแบบ 4/4เห็นไหม
อ๋อ มันจะเป็นจรวดหนึ่งแหละ
แต่อันเนี้ยมันเขียนว่า1/1แสดงว่าต้องทำอันนี้ก่อน
เราต้องทำ
เราก็จะเอามันออกมาเลยละกัน
คิดว่าจะง่ายไหมวันนี้
ไอแหลนคิดว่าง่ายไหม
มันดูเหมือนจะง่าย
ใช่มันจะเหมือนจะง่ายๆเหมือนจะไม่มีอะไรอุ๊ยบางอันก็หักแต่ว่าหักแบบไม่หมดอะ
ๆอ๋อต้องหักตามปุมัน
หักแบบไม่หมดอะเขาเรียกว่าหักอะไรนะเหลือๆไว้อะเห็นปะ
อ๋อ อ่า หักตามรอยมัน
โอเคแอลว่ามันเริ่มจะยากละ
ใช่ตอนแรกก็มั่นใจอยู่ว่าง่าย
ใช่แอลมั่นใจมากด้วยว่าง่ายอ๋อแอลรู้แล้วไอแหลน
อืม อะไรครับ
เราต้องเอาทุกอย่างออกมาให้หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะเนี่ยเห็นปะอันที่หนึ่งอ่ะมันเหมือนจะประกบกับหมายเลขหนึ่ง ให้หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหนึ่งสอดเข้าไปหากันง่ายไหม
อ๋อ เออมันมีเลขบอกอ๋อมันเป็นเลขคู่กันเราเอาเลขหนึ่งไปเจอกับเลขหนึ่งอย่างนี้
ใช่ เราต้องเอาเลขคู่กันเพราะฉะนั้นเราจะแกะอันนี้ออกมาให้หมดก่อน
เฮ้ยวันนี้แบบว่าไม่มีวิธีทำเลยนะเนี่ย
ไม่มีเลย
เฮ้ยฝีมือล้วน
พี่เขา บอกว่าทำไม่ยากเขาว่างั้นจะมีรูปให้ดูด้วยว่าตอนนั้นเราตื่นเต้นกันขนาดไหนแอลถ่ายรูปไว้กับเอมมี่ เยอะมาก
ๆเหมือนสนามเด็กเล่นนะ
ใช่เหมือนซะโว้วเริ่มเยอะแล้วคุณแหลน
เอาละจะจำได้ไหมนี่
ไอแหลนเชื่อว่าคนมนุษย์โลกเราเคยไปเหยียบดวงจันทร์จริงปะ
คิดว่าสมัยก่อนอาจจะเป็นไปไม่ได้นะ
ใช่ไหม
คนที่เขาบอกว่า นีลอาร์มสตรองอะที่คนแรกที่ไปเหยียบไอ้แหละคิดว่าตอนเนี้ยไม่เชื่อละ
เพราะว่ามันมีทฤษฎีนะว่าเคยไปเหยียบมาจริงหรือเปล่าเนื่องจากมันมีการทดลองเยอะแยะมากมายว่าอะไรนะอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเชื่อเพราะเราก็ชอบในวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่ว่ามันมีคนเคยบอกแบบ
เออ
ดูกล้องที่อยู่หน้า
อ่า
อะไรนะ
อ่าหน้ากาก
หน้ากากเขาสิว่ามันเหมือนมีคนเป็นคนถ่ายรูปให้อะไรแบบนั้น
เออ ใช่มันมีทฤษฎีมาหักล้างอ่ะก็เลยคิดว่าเออไม่น่าเชื่อแล้วว่ะแต่ในอนาคตอ่ะในเร็วๆเนี้ย
ใช่ ใช่
คิดว่าเป็นไปได้แน่
หรือในตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก
อ่า แต่เขาบอกว่าอเมริกามีคนส่งนักบินอ่ะขึ้นไปอยู่
บนนั้นแล้ว
อืมความรู้อ่ะEP นี้มีความรู้
EP นี้เรามาแนวอวกาศโอเคเราได้แกะทุกอย่างออกมาหมดแล้ว
อ่า
แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะเอายังไงกับมันต่อ
เอาเอา เอาเอา
เฮ้ย
เหมือนดาราของญี่ปุ่น
ถ้าใส่ถุงเท้าทำไมอ่ะหนาวเหรอ
ใช่
มึงแต่งตัวอย่างนั้นก็น่าหนาวอยู่แหละ ใส่ถุงเท้าทำไมมันไม่ใส่เสื้อผ้าวะ
เอาล่ะ
งงมาก โอเคเราจะมาเริ่มกันต่อตอนนี้ก็คือ
เฮ้ย
มันเยอะไปหมดแล้วอ่ะทีนี้เริ่มงงแล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะจะง่ายทีแรกก็บอกว่าง่ายอยู่
เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูพวกนี้ก่อนแล้วเราก็มาดูว่าจะเอายังไงต่อ
เฮ้ยงานอะไรวะ
งานฝีมือดิสร้างกระสวยอวกาศ อุ้ยของจื้อจะมาช่วยประกอบยานอพอลโลดีเลยให้จื้อมาทำอันนี้ได้นะทุกอย่างอาจจะง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
มีห้องแต่งตัว มันจะเป็นอะไรนะมันจะเป็นแบบว่าแค่โมเดลหรือว่าของเล่น
กลัวมันจะเป็นของเล็กๆอ่ะเขาบอกว่าต้องประกอบคือมันจะมีของอยู่ในเนี้ยแล้วเราก็ต้องประกอบอีกทีนึง
EP นี้เราประกอบสองอย่าง
ใช่เราประกอบสองอย่างแต่ซื้อมาจากร้านเดียวกัน
มันเป็นกระดาษไหม
ว้าว กระดาษเลยคุณแหลนกระดาษแบบเนี่ยจับ กระดาษ
อ๋อกระดาษแข็ง
เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลองเสียบไปตามหมายเลขที่เขาบอกก่อนดีกว่า
อ่า อืม
4อยู่กับ4 1อยู่กับ1
อ๋อมันจะเป็นแบบ 3D ป่ะสามมิติอ่ะมันเป็นสามมิติ
ใช่แบบ เป็นโมเดลเลยอะ ว้าว
เฮ้ย
อุ้ยดูง่ายไหม
เฮ้ย เออ
อ่ะเดี๋ยวเอาลองประกอบไปให้ครบก่อน
เอาล่ะ โอ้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 เสียงมันน่ากลัวมาก
ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเสียงมันน่ากลัวมาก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 
เสียงมันแบบพร้อมจะขาด
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัก
เฮ้ย
อะไร <laughs> อะไรหัก
ได้ค่ะดูดิ
เฮ้ยหักอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยหักจริงด้วย
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะทำหักอีกแล้วอ่ะเนี่ยดูดิ
กูใส่เสื้อที่มึงซื้อให้วันเกิดเลยนะ
มึงว่ามันแก้ได้ไหม
อย่าไปหักมันอีกสิอ๋ออุ้ยเหี้ยหักอย่างโหดเลยอะ
มัน แล้วทำยังไงดีอ่ะ
เราก็ต้องทำต่อไปแต่ว่าห้ามรุนแรงกับมันแล้วไม่งั้นมันจะ
ใช่
อันนี้ก็แก้นิดนึงโค้งๆหน่อย
ขาด โอเคงานฝีมือเป็นงานที่ของจื้อถนัด
ใช่ของจื้อถนัดงานฝีมือมาก
เราต้องห้ามบิดว่าทีเดียวอันหนึ่งเว้ยค่อยๆไปพร้อมกัน
อืมจาน
กูไม่เคยคิดจะซื้ออะไรพวกนี้มาเล่นเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะเหนื่อยมั้ง
แต่มึงทำออนออกมาได้ดีมากเลยนะไม่ว่าจะไดโนเสาร์ของบิทเทิล
เดี๋ยวภาพลอยหมดเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไร
<laughs> ดินน้ำมันที่ปั้น หรือแม้แต่ลูกโลกที่ระบายสี <laughs> แกว่ายังไงต่อล่ะเนี่ยอันเนี้ย 16กับ22ใช่ไหมนี่
อืม
อันนี้หายไปข้าง
ไอ้จื้อบอกว่าอันนี้มันไม่เท่ากันกับอันนี้เอ้าแล้วมันจะหายไปได้ไง
หรือว่าเขาออกแบบมาเป็นอย่างนั้น
เออเขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจื้อเพื่อที่จะเสียบอะไรอีกอันหนึ่ง
อาจจะเป็นไปได้
ตอนนี้จื้อกำลังจะประกอบฐานมันเหรอตัวแบบเหมือนตัวไอพ่นมันอะไอจื้อมึงเชื่อว่าคนมนุษย์เราเคยไปนอกโลกมาแล้วจริงๆหรือเปล่า
นอกโลกเหรอ
เออแบบ
ดวงจันทร์
มีการไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่ไอดวงจันทร์มันเป็นเรื่องลวงโลกวะ
ใช่ไหมมันมีหลายทฤษฎีเว้ยที่แบบว่ามันมีทั้งจริงคนที่บอกว่าจริงแล้วก็ไม่จริง
เพราะว่าแบบว่าประกาศศักดาอะไรเงี้ย
อืม
อ่า เป็นเรื่องของ
การเมือง
ประเทศนู่นนี่นั่น
ก็ไม่รู้ว่ะไม่กล้าฟันธงนะกูก็เสพ YouTube
ถ้าสมมติว่าประกอบยานอวกาศง่ายแบบนี้แล้วเราไปเหยียบอวกาศได้ไปปะ
มันจะปลอดภัยไหม
กูว่าล่วงตั้งแต่เนี่ยหน้าปากคลอง
เฮ้ยต่อไปอะไรอ่ะ
11
11อยู่ไหน11อยู่ไหน นี่อุ้ย
นี่คือการติดปีกของน้อง นาโซย
นาซา
ไปสวงสวรรค์
โอ้ยเวอร์อยู่นะโว้ว
อุ้ย
อันนี้เป็น United States ถ้าเป็นของไทยจะเป็นเรือดำน้ำแทน
เอามาทำไมเนาะ
อุ้ย
<laughs> ช่องก็ช่อง
โอเคต่อไปเหมือนจะต้องอีกด้านหนึ่งละจือฝั่งนี้ละเป็นเรื่องราวของฝั่งนี้นี่ไงคนนี่มันคือเลขนี้เว้ย 31
คลิก อ๋อ
อันนี้คือฐานลำ
นี่
คือสถานีส่งมันอะกลวยส่งมันอะ
อ๋อเหรอ
อ่า
กระสวยกระสวย
เออ
เย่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 อยู่ๆก็เป็นฝรั่ง
คิดว่ารูปลักษณ์ของแบบไอ้พวกจรวดเนี่ยมันต้องเป็นแนวแบบนี้ทั้งหมดเลยเหรอเพื่อการพุ่งเหรอ
มันเป็นอันนี้มาตั้งแต่ถ้าพูดไปก็จะยาวว่าเป็นของสองพี่น้องตระกูลไรซ์
อ่า
ที่ได้สร้างเครื่องบินลำแรกขึ้นมา
ชื่อเต็มว่า
สองพี่น้องตระกูลไรซ์ก็
ไรเบอรี่ข้าว เป็นข้าวแล้วทีนี้
<laughs> เขาได้ทำเครื่องบินลำแรกขึ้นมาแล้วก็มันเป็นรูปทรงที่ดีที่สุดที่จะอยู่ในอวกาศได้อากาศหรือว่าอวกาศ
อากาศแบบล่อนเหมือนเครื่องล่อนเงี้ยเหรอ
Yeah something like this or something like that
เฮ้ยฝรั่งตัวจริง
เหมือนกับที่เราพับจรวดด้วยกระดาษมันก็จะเป็นทรงนี้ทรงแหลมเหมือนกัน
อ่าเพื่อให้พุ่งไปข้างหน้าได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจื้อมันมีความรู้อ่ะ
ก็รออยู่
ไอ้จื้อ
นั่นคือนางแมวยั่วสวัสด
มันมีการลงนามใช่ไหม
อ่า
มึงจะได้เขียนชื่อวันนี้
เอา
อะเด
ว่าทำจะใครเป็นคนทำอะไรอย่างงี้
ใครไม่
ใช่ เป็นไร
เสียวฟันเข็ดฟัน
จริงเหรอมากูใส่ให้ไหม
ไม่ไหวปะ
แล้วพอกูทำหักปุ๊บก็รู้เรื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยอยากจริงเสียงมันอะนะ เฟดเฟดฟดเฟด
กูว่านะเรามีแหนบปะ
มีเอาไหม
เอา
ได้
มันจะเข้ายังไงแหนบ
ดึงไอ้ดึงมันจะดึงใช่ไหม
ใช่เอสกิโมเป็นคนเอสกิโม
เดี๋ยว ไปเอาปากกามาอีกอันหนึ่งก่อนเพื่อการลงนาม
อ่าเอาปากกาที่มันลบไม่ได้ด้วยนะ
เดี๋ยววาดรูปหน้าใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ยตัว วาดหน้าใส่เป็นหน้าพวกเราเนี่ยพวกเนี้ย
อ่า
มันจะเป็นหน้าพวกเราทั้งหมด
อ่า
เฮ้ยมันไม่เหมือนนักบินแล้วตอนนี้มันเหมือนในนั่นโอ้โหว่ะ
โอเค
<laughs>
ให้ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นว่ามันเหมือนขนาดไหนอะ
อุ้ย
โอ้โหวาโกซึ
ไอเหมือนพวกผู้คุมเกมสควิตมากกว่า
ไม่มันเป็นกระจกเงาอยู่
อุ้ย
เฮ้ย อย่าทำขาดนะจื้ออุ้ยเสียงมันเหมือนจะขาดเลย
จื้อเก่งว่ะ
พยายามอยู่เว้ย
สู้เขานะ
ถ้าเป็นแนวทำก็คือพังไปตั้งแต่แรกแล้ว
ห้องต้องฉันเข้าใจแล้ววะ
ว่า
มันเริ่มง่ายขึ้นแล้ว
ยังไง
มันยังไงเหรอ
เราจะดันที่ขอบข้างบนเพราะว่าเราพยายามจะดันข้างล่างมันดันไม่ได้ เนี่ยพยายามจะแบบดึงดันกันข้างล่างเราจะดันที่ขอบนี้เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันหักด้วย
อ๋อเหรอ
นี่
อ่าล่ะเขามีเทคนิคคุณขงจื้อ
ทำไมนาซาไม่เอามึงไปวะจื้อ
ไอสัตว์เอ้ย ถ้ายานนาซามันใช้อย่างนี้นะไอ้เหี้ย อันนี้เสร็จแล้ว
ว้าว เวอร์ไหมไอแลนดู
อุ้ยมันมีกระสวยจรวดแล้วโอ้
วู้ เอ้า
เอ้า หัก
มันงงแงงเนาะ
กษัตริย์อวกวย
มันไม่มีอะไรเลยจื้อ
มีรูปให้ดูปะ
มีแค่รูปแบบเนี้ยไม่ได้พับมันเป็นการเสียบแบบนี้คุณแบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้หลวมอ๋อนี่มันขาดนี่ตรงนี้ขาดมันก็เลยหลวม
ทำไงดีอะ
เอากาวไหม
ต้องใช้กาวไหม
ใช่ต้องใช้กาวติด
หยอดสักเปาะหนึ่งมีปะ
ได้
อ่ะเข้านี่ปุ๊บข้างล่างเป็น20 19 18 17
ใช่ฐานมันไหม
นี่เลย
เอ
น่าต้องลงฐานแล้ว
้ย
โอ้ my god
โอ้ my god มันยอดมาก
โอ้ my god คือตอนนี้เรากำลัง
โอ
อุ้ย
้
โอ้ยมันมีเสียงจริงๆด้วยเสียงที่ไม่ชอบอะ <laughs> ลบล้างเหรอ
ลบล้าง
ลบล้างลบล้าง
ลบล้างไอ้เหี้ย
มันรู้สึกไม่ดีอะ
เอาแล้วนะทุกคน
เอาเลย
ตรงนี้จะมาอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ไหนขอ
ว่ามันก็ใหญ่นะนี่
ใช่
ได้ป่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอ้ย
ไม่ได้ก็อันอื่นละมั้ง <laughs> ไปลงที่อื่นเปล่า
จะไม่แอนเกินไปจือ อ๋อหรือว่ามันจะเป็นสไตล์นี้
ยังเสียบไม่ลงแหละอย่าเพิ่งติได้ไหม
อย่าทะเลาะกัน
ก็มันดูแอนแอน
เนี่ยแอลจะทำข้างๆไปก่อน มันคือหมายเลข10
อุ้ยเป๊ะ
เกิดมาเพื่อกันและกันเนาะ
มันจะมาเป๊ะตรงนี้ไง
อ่
อ๋อ
มันต่อกัน
า
เอาตัวยานเสร็จแล้วนะเนี่ย
ต่อไป 43 นี่ อุ๊ย นี่ไง 43 ลงนี่
รั้วมันเหรอ
อ๋อ อ๋อ นี่ไง อันนี้มันจะตั้งอยู่บนนี้เว้ย ว้าว ว้าว
เออ
โอ้
ไม่เป็นไร แต่ว่าเมื่อกี้นี้เสียงมันรับไม่ได้มาก รู้ว่าเราหักไปนิดเดียว
เออนี่
เริ่มตั้งได้แล้ว
เหมือนกันดั้มเฮ้ย อันนี้แอลกำลังประกอบอะไรไม่รู้นะ มันเหลือก็ประกอบไปก่อน
อุ้ย
อุ๊ย
แจ่มว่ะ
ไอ้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อไหนไปดูดิ
ไฟมันเปล่า
อะไรก็ไม่รู้มัน
มันฐานมันคืออะไรฐานมันคืออะไร
มีรูปหน้ากล่องไหม
อุ้ยอาจจะอยู่ข้างล่างเลยข้างล่างแบบเป็นไฟทะลุออกมา
ตรงนี้ไง
แล้วมันต้องเสียบตรงไหน
ข้างล่าง
เออขอดูหน่อยดิ
บ้า ไม่ใช่
7
อืมอืมอืม
ใช่
อ๋องั้นเราต้องถอดใหม่เหรอ
อาจจะแบบขี้โกงหน่อย
<laughs> ต้องถอดใหม่เหรอ
เฮ้ยนี่ไงมันแหกได้พอดีเลย
เข้ามาแล้วจื้อเห็นแล้ว ได้อีกได้อีก โอ้ไอจื้อทำได้ ว้าว เสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเอานักบินอวกาศ สู่ยานของเขา ฟึ้ม
อ่า
เรียบร้อย ต่อไปก็เหมือนวางข้างๆเฉยๆมั้ง
ใช่วาง
เขียนก่อน เขียนก่อน ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะฮะ เวอร์อยู่นะ
โอ้เอาลงนิดนึงอื
ว้าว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 แต่มันก็ตั้งได้อะ
ม อ่า
อาจื้อ ลงนาม อะไรอะ
ไหวปะ
<laughs> ลงนามถวายพระพร
<laughs>
30ว้ายไม่พอปีอ่ะ แย่อันนี้ก็จะเป็นชื่อทั้ง3คนแล้วกันในเมื่อมันเป็นแบบนี้เราต้องเป็นตัวย่อ
ชื่อย่อชื่อมึงก่อน
EZ
EZ ไป
KJ
KJ ไอแลนคือจักกะแลนเหรอ
โอ้โห
J
J JK
เฮ้ย
JL JL
นี่นะฮะ
อืม
Yes
ป้ายลงนามของพวกเราเราทั้ง3คนเป็นคนทำยานอวกาศลำนี้นะฮะ
อืม
มาตอนนี้เรากำลังจะติดป้ายอย่างเดียวละ
อืม
ของเล่นเนี้ยตอนแรกกูให้10คะแนนแล้วตอนนี้เหลือ2แล้ว
เพราะว่าอัน
ไม่มี
<laughs> นี้ตั้งไม่ได้
เอาเสียบติดทางเข้าไว้ไหม
ได้ไหมโอ
เพราะว่ามัน้
เสร็จแล้วโอเคก็เสร็จไปแล้วหนึ่งผลงานนะฮะเหลืออีกหนึ่งผลงาน
เย่ อะไรอีกอะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ทำไมอะทำไมไม่เสร็จแล้วอะ
กูจะต้อง
เอ้ยบัดมือทำอย่างนั้น เฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวเกินเหรอ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะอองตอง
นั่นน่ะสิ
งุ้ย
วู้
งุ้ย
ไอ้จื้อ
อย่างครับนี่
อันนี้คือกระสวยอวกาศใช่ไหม
กษัตริย์อวกวย
โอเคอันนี้คืออะไรนะที่มันปล่อยจากอันนี้ไปแล้วอะแล้วมันไปอยู่บนดาวอะที่เขาจะตั้งมันตลอดกาลนานเทินอะ
ดาวเทียม
จริงเหรอชื่อมันดูไม่น่ารัก <laughs> กูนึกว่ามันจะอลังการกว่านี้โอเคในดาวเคราะห์เมื่อกี้นี้เราเจอถุงหนึ่งถุงที่มันเป็นแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอ้ยมันลายไปหมดเลยว่ะ
อุ้ยแต่มันหนักมันหนักอยู่แต่เขาให้คู่มือมาด้วย
ไม่ยากไม่ยาก
อืม มันมีน้ำหนัก
โอ้น่ารักจังอุ๊ยมันคือการสุ่มจริงๆด้วยไอแลนแต่ว่าเราอะได้เป็นตัวนี้มาไอแลน
ไหน
ได้เป็นตัวนี้แต่จริงๆมันมีทั้งนักบินอวกาศทั้งอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ แล้วเราได้อะไรมา
เราได้อันที่เป็นแบบถังๆอะ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ใช่
บะแล้วเฮ้ย
ของเราคืออันนี้เปล่าเนี่ย
เอ้ยเราได้ยานไทยคมอะไรของไอจื้อจริงๆด้วย
Command Module Rocket
แก๊งล็อกเก็ต
แก๊ง Rocket ในจักรวาล
<laughs> เอาใหม่กูแหละเราไม่ได้ได้อันถังๆแล้วเราได้
อ่าเราได้อะไร เอ้ามันไม่ใช่ถังเห
มันคืออันไหนอะ
อันนี้
รออะไรอย่าง
เหมือนดินสออะ
ไหนดู
<laughs> ไม่เท่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> เราได้ตัวเหมือนดินสอ
มันไม่ค่อยชัดเลย
ไม่เป็นไร
มันขาว
หาชื่อว่ามันมีจริงไหมของจริง
ได้
Command Module Rocket
โอเคถือว่าประกอบไม่ยากผมเจอเขาลงมือประกอบแล้ว
ส่วนประกอบย่อยของยานอวกาศอพอลโล 11 เขาว่างั้นนะ คือจริงๆแล้วอ่ะในอวกาศอ่ะมันยิงอันนี้ขึ้นไปก่อนปุ๊ดขึ้นไปปุ๊บมันทิ้ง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 เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ของอพอลโล อืม ใช่
แล้วมันก็จะต้องทิ้งไอ้ตัวนี้ไว้ในอวกาศด้วยใช่ไหม
มันยากว่ะ
จริงเหรอ
ใช่ มันต้องเดามาเสียบกัน
ไอ้ว่าอันเนี้ยยากมันเหมือนรูบิกอะตอนเนี้ย
ใช่
มันประกอบให้เป็นวงกลมหรือเปล่ามันดูเป็นวงกลม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ย
งั้นเราต้องลองเสียบ
แต่กูดูไม่ออก กูพยายามดูแล้วกูดูไม่ออก
เราต้องเสียบให้มันเป็นวงกลมโดยการมั่ว
เฮ้ยนี่ได้แล้วหนึ่ง
หุยหุ
เอ้
ล็อก
ยหุยหุยหุย
ยได้เออ
ว้าว
แสดงว่าเอ้ย
มันต้องสามัคคีกัน
งั้นอันนี้ก็ได้คู่หนึ่งแล้วดิ
นี่มันต้องคู่กับอันนี้แน่นอน
แล้วก็จะมาจับด้านกันว่าของใครอยู่ด้านไหน
เฮ้ยใช่ว่ะจื้อ
ตอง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 มั่ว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 
ว่าของกูใช่นะ
จริงเหรอ
อีกด้านหนึ่งหรือเปล่าจื้อ
เอากูอยู่นี่ป่ะอยู่นี่นี่นี่อ๋อโอเคโอเคโอเค
ว้าวมันเสร็จเร็วมาก
เร็วเฮียอะไรปล่อยกูงมอยู่คนเดียวเมื่อกี้
เมื่อกี้นี้กูหายานอวกาศอยู่ไง ว้าวสวยนะนี่อันนี้เราจำราคาได้อันนี้คือ69 บาท
อืมแต่มันหนักนะมันดูหนัก
หนักมันดูแบบ
อุ้ยไม่เป็นไรนะพลาสติกเหรอ
ไม่
เหล็กเหรอ
ไม่รู้
อ๋อเป็นพลาสติกแบบว่าแข็งๆอ่ะยากเย็นอะไรขนาดนั้น
อุ้ยเข้าไปแล้ว
เพราะว่ามันมีทั้งรูเข้ารูออกที่มันดูเป็นพีระมิดที่สลับกันนะ
อ๋อ
มันก็เลยต้องหามุมแบบค่อยๆเข้าไปแล้วมันจะอยู่หมัดเลย
ยอด
Yes
ต่อไป
where to go
นี่
บุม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 ดูฮิงดองตุ้มตุ้มเคยดูว่าใน TikTok มันเป็น beatbox เว้ยปุ้ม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  ตุ้มฮิงดองตุ้มตุ้ม
ทำเองเหรอทำเองเหรออ๋อแต่กูเคยได้ยินเพลงนี้
โอ้โห มึงลองไปหามีพิมพ์ว่า beatbox เจอเลย ปุ้งตุ้งตองตุ้ง
มันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก
ตุ้งดองตุ้งตุ้ง
อยากกับหมอลำเลย
อุ้ยไอจื้อใช้แหนบอีกแล้ว ทำไมต้องใช้แหนบอ่ะ
มันกดไม่ลงเว้ย
กดไม่ลงคนมีแผล
กู มึงทำกูนึกถึงตัวเองไอ้เหี้ย
กูเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่กูว่ากูเป็นคนแบบนี้แหละ ถ้ากูจำไม่ผิดอะเวลาใครพูดอะไรต้องเป็นชื่อเพลงไอ้
อุ้ย มันไม่ใช่ของไก่กานะนี่
เฮ้ย
ว้าว ดินสอ
เฮ้ยมันคือจรวดอุ้ย
กูว่ามันเหมือนเครื่องสักไอ้เหี้ย
อ๋อ ต้องสั่งอย่างเงี้ย
อะไรอะไรก็พอดเข้ามาครับ
ไม่ใช่มันต้องปล่อยจรวดใหญ่ก่อนแล้วค่อย
ใช่จื้อเนี่ยมันต้องปล่อยตัวนี้แล้วตัวนั้นเป็นลูกที่ออกมาจากตูดตัวนี้หรอก
เออ
มันไปไม่ได้ไงเพราะว่าฐานมันอยู่ตรงนี้กูก็เลยมาเล่นตรงนี้แทน
ก็เอาไปดีเลยไปทางนั้นเลย
ไอ้ทั้งฐานไอ้เหี้ยนี่ก็ยืนอยู่ข้างนอกยานยังไม่ได้ขึ้นยานเลยเนี่ย
เหมือนฉี่อะ ทำเสียงแบบนี้แล้วจะปวดฉี่อะ
เสร็จแล้ว บราโว บราโว บราโว
ไม่หยุดด้วยให้มันจนกว่ามันจะหยุดเองจนกว่ามันจะหมดลมหายใจ
ฉีดวัคซีนมา
เออ
ไม่น่าห้าวขนาดนี้
ไม่มันเป็นฤทธิ์ของวัคซีน
จริงเหรอ
ใช่ทำให้คนแบบบ้าคลั่ง
บราโว
ไอ้จื้อไม่ปกติจื้อไม่ปกติ ไอ้จื้อไม่ปกติแล้ว โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน โอเคขอบคุณของจื้อมากนะคะที่มาเป็นคนประกอบยานอวกาศให้นะคะสุดยอดเลย
ขอบคุณที่เคารพ
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
เฮ้ยตอนเดี๋ยวมีกิจกรรมด้วยนะถ่ายคลิปต้องให้คนดูไปรอดูท้ายคลิปนะ
รอดูท้ายคลิปว่าจะมีกิจกรรมอะไรด้วยนะคะ
ตอนนี้คือคลิปยังไม่จบ
ใช่
มีกิจกรรมให้แบบร่วมสนุกมากมายเลยทีเดียวนะครับ
อย่าเพิ่งกดออกนะ
ได้เลย
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิต้องบอกคนดูก่อนดิ
อะไรอะ
อันนี้คือยานอะไรของอะไร
ก็นี่ไงก็ยานของพวกเรา
เราจะไปที่ไหนเราถึงจะใช้ยานนี้
ยาโสบ้านมึงเลย
<laughs> ไปยโส มึงนั่งรถเมล์ก็ได้รถทัวร์ก็ได้
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
แปะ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  แปะแปะแปะอันนี้ระเบิดท่อนะ
จริงเหรอ
เสียงระเบิดท่อ
อุ้ยออกตัวแรงแล้ว
แปะแปะ
เฮ้ย
แปะแปะแปะ
โอเคค่ะและกิจกรรมที่อยากจะแนะนำก็คืองาน Boomerang Visual Fun Welcome to Boom Family 2021 โดยในงานนี้นะคะก็จะมีของแจกมากมายซึ่ง มีทั้งกระเป๋าด้วยน่ารักไหม
อุ้ยน่ารัก
ป้าแหลนเคยดูบูมแมลงไหม
เคยดูสมัยก่อน
ตัวการ์ตูนของ Network อะเยอะแยะมากมายเลยก็มีเสื้อด้วยนะคะเป็นเสื้อวิ่งออกกำลังกายแล้วเขาก็มีเหรียญด้วยนะมันเป็นงานแบบ
อุ้ยเหรียญสวยไหนดูดิ
งาน ใช่เหรียญสวยมาก มันเป็นงานวิ่งของบูมแมลงนะฮะโดยในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมมากมายก็คือมีทั้งหมด3กิจกรรมก็คือสายวิ่งเพลินๆสายชอบ lean แล้วก็สายกิน lover นะคะแต่แอลอยากจะแนะนำให้เป็นสายชอบ lean เพราะว่ามันสามารถ burn ไขมันเราออกได้ถึง 8,989 แคลอรี่ราคาโปรแกรมละแค่790 บาทแต่พิเศษช่วงนี้เป็นช่วง Early Bird ซื้อครบทั้ง3โปรแกรมนะคะเพียง 2,100 บาทจากปกติราคา 2,370 บาทนะคะตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 พิเศษนะคะและสมัครช่วง Early Bird นะคะก็จะได้รับนี่เอลได้ของมาเยอะมากก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ของบูมแมลงนะคะ
โอ้ยน่ารัก
ใช่แล้วก็ แมสของบูมแมลงเป็นวีแบแบ
อุ้ยเป็นหมีแบแบอุ้ยน่ารัก
น่ารักมากแล้วก็ได้นี่ด้วยนะคะเป็น Playmobil นะคะ figure เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบว่า limited ด้วย
อ่า
แต่เอลได้ตัวอัศวินมาเมื่อวานประกอบเล่นไปแล้ว
อุ้ยเท่ๆเลย
น่ารักมากแต่ว่าสินค้าที่เอลได้พวกนี้นะคะเป็นสินค้าที่มีจำนวนจำกัดได้ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นอยากให้ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะเพราะว่างานนี้ก็คือมีตัวละครที่เราดูตั้งแต่เด็กๆอะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีของน่ารักน่ารักให้เต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับงานบูมแมลง
Visual
Fun Welcome to Boom Family 2021 ไป้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
เย ของแจกน่ารักมาก
ใช่ของเจน่ารักมาก
เหรียญแบบหนักๆสวยๆเลย
แอลแต่ก่อนแอลก็มีด้วยเหรียญวิ่งแอลว่างานนี้เหมาะ
อืม
แอลจะเป็นนักวิ่ง
อ่า ไป burn ไขมันออกกันเถอะ
ใช่ไป burn ไขมันออกกันเถอะ